ฉะนั้นจากที่สรุปมาทั้งหมดนะครับ ท้ายตอนนี้ ในส่วนของสินค้าที่ sideway swing trade มีแค่คริปโตเท่านั้น ไม่ใช่จุด run trend ลงซื้อและขึ้นขาย ลงซื้อและขึ้นขายนะครับสำหรับ บี ที ซี และ Ethereum ใครฟังอยู่กดไลค์กดแชร์เม้นเอาไว้ดูย้อนหลังได้เลยนะ ในส่วนของเซ็ตเน้นเด้งขาย รอแนวรับค่อยย่อซื้อ ถ้าหาจุดรับไม่เป็นอย่าเพิ่งเข้าไปซื้อนะตอนนี้ไม่ใช่จุดที่เข้าไปเล่นได้ง่ายๆ ต้องมีความรู้อย่างตัว อาร์ เอส เมื่อวันศุกร์อะความรู้ง่ายมาก ใครซื้อราคาเปิดก็ผิดตั้งแต่แรกแล้วสำหรับวันศุกร์อะใครซื้อราคาเปิดของ อาร์ เอส อะ bias ตั้งแต่แรกแล้วสามลิงหนึ่งฟอร์วันนี้ต้องลิงแน่ๆ ความรู้เจ้ายังด้อยนะครับผมมันไม่ใช่จุดที่เล่นง่ายๆแบบนั้น เทคนิคพวกนี้มันมีรายละเอียด ซึ่งผมก็กักเอาไว้แหละพูดตรงๆ เพราะคนก๊อปเอาไปพูดกันเอาไปใช้กันเยอะมากๆนะครับผมก็เลยกักเอาไว้นะครับผมบอกตรงๆเลย กักเอาไว้คนไม่รู้ก็ไปใช้ผิดๆนะครับผมนะครับฉะนั้นแต่ละเคสมันจะมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกันอย่างตัวมอสตาร์ อี เอ รวมมาถึงเนี่ยล่าสุด อาร์ เอส เนี่ยสามลิงหนึ่งฟอร์มันใช้ได้ แต่มันมีเงื่อนไขรายละเอียดที่ไม่เหมือนกัน